สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูข่าวรถ EV ในประเทศไทยเรานะครับ ถือว่ามีนัยยะสำคัญที่สุด ขอบคุณที่มาด้วยนะครับสำหรับหนังสือพิมพ์ Daily New ทางกันณ์ เรสซิ่งก็ฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่าง ให้เพื่อนสมาชิกได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติม ก็มีผลการประชุมออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของรถไฟฟ้าในประเทศไทยนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เขามีการชงเรื่องขึ้นมานะครับ ก็คือมีการเตรียมที่จะนำเสนอนะครับ แต่สำหรับเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการประชุมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีมติกันเรียบร้อย ว่าทิศทางของเราเนี่ยจะไปทางไหนนะครับ ต้องบอกว่าไวขึ้นอีกมาก ๆเลยนะครับ ก็คือมติเนี่ยเขามีการตั้งเป้านะครับ ให้ไทยเนี่ยเป็นฐานการผลิตรถไฟฟ้านะฮะภายในปี 2578 ก็คือถ้านับจากปีนี้นะฮะ 2564 เนี่ยคืออีก 14 ปีข้างหน้าสำหรับทางด้านของการชงนะฮะตอนแรกที่เขาเตรียมเรื่องเข้าไปเนี่ยมันจะประมาณสัก 10 กว่าปีเกือบ 20 ปีนู่นเลยนะครับ แต่อันนี้คือไวเข้ามามากๆนะครับ เหลือแค่ 14 ปีเท่านั้น แล้วนั่นหมายความว่านะครับภายใน 14 ปีเนี่ยประเทศไทยเรานะครับจะมีรถไฟฟ้า 100% คือผลิตเนี่ยไม่มีรถน้ำมันเลยนะฮะ จากนั้นจะเป็นผลิต EV ล้วนๆเลย โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นเป้าที่ค่อนข้างจะท้าทายมากๆนะครับ แต่ทีนี้เรามาดูทางด้านของเป้าแบบระยะสั้นๆนะครับ ก็คือเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยจะผลิตครึ่งหนึ่งนะฮะ ก็คือ 50% เนี่ยเป็นรถ EV เขาจะทำภายในปีนะครับ 2573 คืออีก 9 ปีนับจากวันนี้นะก็ต้องบอกว่าเป็นเป้าที่ค่อนข้างจะไวนะฮะ แต่จริงๆกันณ์ เรสซิ่งขออนุญาตหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาให้พูดคุยสักนิดหนึ่งนะฮะ ก็คือในช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นนะครับนัยยะพิเศษมากมายเลยนะฮะในตลาดบ้านเราก็คือ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังๆนะฮะใหญ่ๆในประเทศไทยเราเนี่ยเขาเปลี่ยนนะฮะบอร์ดผู้บริหารเปลี่ยนประธานคนใหม่นะครับ แล้วก็ไวๆนี้นะฮะก็เพิ่งมีการที่จะเข้ามาร่วมทุนร่วมหุ้นกันระหว่าง Toyota กับ Isuzu นะครับนั่นหมายความว่านะฮะตลาดกระบะบ้านเราเนี่ยผมมองว่านะมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่เขาจะปรับเปลี่ยนเป็นทางกระแส EV นะครับซึ่งมันเป็นไปได้แน่นอน เพราะถ้าเกิดว่ารถนึกภาพเล่นๆนะฮะ Revo กับ D-Max ถ้าปรับเป็น EV หรือว่ากระแส EV พวกนี้ขึ้นมานะครับตลาดบ้านเราก็จะเปลี่ยนได้ทันทีแน่นอนผมมองว่าอย่างนั้นนะครับทีนี้เรามาดูทางด้านของเป้านะฮะที่เขาเตรียมตัวไว้ว่าแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเป้าจะอยู่ที่ประมาณไหนนะครับพามาไล่เรียงเลยละกัน เริ่มต้นจากเป้าแรกนะครับ 2568 ในปี 2568 นะครับเขาตั้งเป้าไว้คือผลักดันให้มียอดผลิตรถยนต์เนี่ยไฟฟ้านะฮะที่มากขึ้น แต่จำนวนของการผลิตเนี่ยผมว่าไม่น้อยนะครับ เขาตั้งเป้าไว้มากถึง 1,051,000 คัน ภายในปี 2568 คืออีก 4 ปีนับจากวันนี้นะครับ คือปีนี้ 2564 เนาะคืออีก 4 ปีข้างหน้าเนี่ย ยอดผลิตรถไฟฟ้านะครับ สะสมเขาให้อยู่ที่ 1 ล้านคัน โอ้โห นี่คือเป้าที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะท้าทายแบบสุดๆเลยนะครับ และทีนี้แบ่งประเภทนะฮะต้องบอกว่าแบ่งประเภทเลยเขาโอ้โหชัดเจนมาก แบ่งประเภทเป็นรถยนต์นั่งและปิกอัพนะครับ ก็คือรถเก๋งกับรถปิกอัพรวมๆกันนั่นเองนะครับ อยู่ที่ 400,000 คัน มอเตอร์ไซค์นะฮะอยู่ที่ 620,000 คัน ส่วนรถบัสนะครับกับรถบรรทุกอยู่ที่ 31,000 คัน ซึ่งมองว่าตัวเลขพวกนี้ถามว่าเกิดขึ้นได้ไหมนะครับ เราไล่เป็นตัวเลขของรุ่นแต่ละรุ่นเลย Revo D-Max ผมว่า 400,000 คันมีโอกาสนะครับภายใน 4 ปี มอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์ Honda 600,000 มีโอกาสนะครับ รถบัส รถบรรทุกทางด้านของ Toyota ก็เป็นมี Hino อยู่แล้วนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ก็ต้องดูระยะยาวว่าเขาจะทำได้ประมาณไหน แต่ตอนนี้คาดว่ามีโอกาสนะฮะ มีโอกาสมากๆทีนี้มาดูเป้าต่อมานะครับ เป้าต่อมาที่ตั้งเอาไว้ ก็คือปี 2573 สำหรับปี 2573 นะครับ ยอดสะสมที่เตรียมเอาไว้นะครับ อยู่ที่ 6,224,000 คัน คืออีก 9 ปีนับจากวันนี้นะครับ 2564 เนี่ย ปี 2573 ตั้งเป้าไว้ที่ระดับ 6 ล้านกว่าคันในการผลิตนี่คือครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ เขาบอกว่าครึ่งหนึ่งของการผลิตรถยนต์ทั้งหมดในประเทศไทยนะครับ สำหรับการแบ่งประเภทก็ต้องน่าสนใจแน่นอนนะครับ เป็นรถยนต์นั่งกับปิกอัพเนี่ยอยู่ที่ 2,935,000 คัน มอเตอร์ไซค์นู่นเลยนะฮะ 3 ล้านคันเลย 3,133,000 คัน สำหรับรถบัสกับรถบรรทุกนะครับ อยู่ที่ 1,560,000 คันนะฮะขออภัยนะครับ 156,000 คันนะครับ ซึ่งเป็นสัดส่วนที่ก็แน่นอนนะครับ รถบรรทุกรถบัสก็จะน้อยสักหน่อยหนึ่งแต่รถปิกอัพกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับอยู่ที่ระดับ 3 ล้านตีสัก 3 ล้านเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าตัวเลขขาดอีกนิดหน่อย ซึ่งมองว่านี่คือครึ่งเดียวนะครับของยอดผลิตที่เขามองไว้อีก 9 ปีข้างหน้า นี่คือเป้าที่เตรียมไว้นะครับ สำหรับการผลิตรถยนต์นะฮะตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอนาคตจะมีรุ่นไหนเนาะที่เข้าออกมานะครับแต่เราก็ดูรุ่นเก่าๆอ่ะรุ่นที่ ฮิตๆนะครับว่าอย่างนั้นถ้าเกิดรุ่นฮิตๆในปัจจุบัน ปรับเทคโนโลยีใหม่เนี่ยมีโอกาสนะครับ ทีนี้เรามาดูทางด้านของปีถัดมานะครับสำหรับเป้าสูงสุดที่ตั้งเอาไว้เลย สำหรับเป้าสูงสุดที่ตั้งไว้คือปี 2578 ภายในอีก 14 ปีข้างหน้านี้นะครับยอดสะสมเขาตั้งไว้นะครับอยู่ที่ 18,413,000 คันนะฮะ ภายในปี 2578 นะครับ ก็คือ 14 ปีข้างหน้านี้นะฮะ โอ้โห ยอดสะสม 18 ล้าน ถือว่ายอดโตมากนะฮะ ก็คือถ้านับปัจจุบันเนาะในประเทศไทยเรามีประมาณ 42 ล้านคันนะฮะทั่วประเทศ แต่ก็ถือว่าเป็นเป้าที่น่าสนใจเลยนะครับ เขาแบ่งเอาไว้นะครับว่าจะเป็นรถยนต์นั่งกับรถยนต์ปิกอัพเนี่ยอยู่ที่ 8,625,000 คัน เป็นมอเตอร์ไซค์มากถึงนะครับ 9,330,000 คัน ส่วนรถบรรทุกกับรถบัสเนี่ยอยู่ที่ 458,000 คัน เป้าสูงสุดอันนี้นะฮะ8ล้าน8ล้าน6แสนเนี่ยนี่คือเขาบอกว่านะครับจะเป็นการผลิตรถ EV 100% เลยนะฮะไม่มีรถน้ำมันเข้ามายุ่งเกี่ยวเลยในฐานการผลิตประเทศไทยเราเลยนะครับนี่คือการตั้งเป้าของเขานะฮะ ถามว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เกิดข่าวหรือ feedback ต่างๆนะฮะก่อนหน้านี้เนาะถ้าเป็นเป้าอย่างนี้นะผมว่า มันก็เหมือนแบบตัวเลขโอ้โหมันทำยากนะ <laughs> ต้องบอกจริงๆว่ามันทำยากนะครับแต่นะฮะก็มันอย่างที่แจ้งต้นคลิปนะครับว่ามันมีหลายๆเรื่องนะครับที่เกิดขึ้นในประเทศไทยตลาดยานยนต์บ้านเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยน CEO ใหม่เปลี่ยนประธานใหม่ของค่ายรถต่างๆแบรนด์ญี่ปุ่นนะฮะคือเขาเหมือนเขาจะจับมือสู้กันเต็มที่เลยตอนนี้แล้วก็ทางด้านของการควบ เจ้าต่างๆนะฮะเจ้านั้นไปร่วมกับเจ้านี้เจ้านี้ไปร่วมกับเจ้านั้นนะฮะรวมถึง ทางด้านของ Toyota นะกับ Isuzu นะครับที่เขาเข้ามา จอยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในการพัฒนาเรียกว่ายานยนต์พาณิชย์นะฮะเชิงพาณิชย์เนี่ย ในอนาคตนะครับแต่ว่าทางด้านของ Toyota เนี่ยถ้าถามว่าเป็นรถ EV 100% ก็ทำได้ไหมก็น่าจะทำได้นะครับทางการเรสซิ่งมองว่าทำได้แน่นอนแต่นะฮะทุกๆครั้งที่เราได้ยินข่าวของ Toyota เนี่ยซึ่งเป็นลูกพี่ใหญ่เลยไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นระดับโลกเนี่ย Toyota มองเห็นอย่างอื่นมากกว่านะฮะคือเรื่องของไนโตรเจน เป็น FCEV นะฮะว่าอย่างนั้นก็เป็นทางด้านของหลายๆท่านคงจะเรียกเป็นเซลล์นะฮะเป็นเซลล์ไฟฟ้าว่าอย่างนั้น ซึ่งมีการผลิตของพวกนี้ต้องบอกว่าต้นทุนสูงกว่านะครับแต่ว่ามันก็มีลักษณะการใช้สอยหรือว่าวิธีการใช้ที่น่าจะดีกว่า EV หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ Toyota มองว่าทางนี้คืออนาคต ซึ่งมองว่าถ้าเกิดว่าทางด้านของบ้านเราเนาะบ้านเราจะสนใจรถปิกอัพถ้าถามกันเรสซิ่งนะกันเรสซิ่งมองรถปิกอัพเลย Revo D-Max Ford Ranger Mitsubishi Triton อะไรพวกนี้นะครับถ้าเป็น EV ยังนึกภาพอยู่เนี่ยเอ๊ะเป็น EV มันจะ work ไหมเนี่ยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบFCEV นะครับคือเทคโนโลยีคล้ายๆกับพวกรถบรรทุกอย่างเงี้ยที่เขาใช้กันแพร่หลายนะฮะในปัจจุบันเนี่ยเฮ้ยมันก็น่าสนใจนะฮะถ้ามองในแง่นั้นนะมันน่าสนใจนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่อาจจะทำได้ ผมว่าอาจจะทำได้หรือไม่ได้ก็ใกล้เคียงนะครับ แต่ว่าถามคนซื้อเนี่ย ผมว่าหลายท่านพอรอซื้อละนะฮะรอซื้อแน่นอนถ้าราคาไม่แพงเกินไปนะนี่ต้องบอกนะฮะถ้าแบบราคาไม่แพงเกินไปนะ ถ้าโผล่มาทีแบบโอ้โห2 ล้านอย่างเงี้ยไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า 7-8 แสนอะและเป็นรุ่นที่แบบน่าสนใจนะฮะสวยๆเนี่ยมันน่าสนใจที่เราฮิตๆอยู่แล้วนะฮะ Revo D-Max นะฮะเป็น Honda City เลยพวกนี้เป็น Corolla Cross เป็น Fortuner นะฮะคือรุ่นที่เรารู้จักแล้วเราสนใจอะ่ะแล้วเปลี่ยนเป็นรถ EV รถ Plug-in รถอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ผมว่าเกิดได้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามข่าวต่อไปนะฮะแต่นี่คือมติของทางด้านที่ประชุมเรียบร้อยแล้วละครับก็ คงจะตั้งเป็นวาระต่างๆนะฮะเพราะว่าคนที่มาเป็นผู้ประชุมบอร์ดนะก็เป็นรองนายกเลยนะครับแล้วก็เป็นรัฐมนตรีพลังงานเลย สำหรับเรื่องของการที่เขาชงมาก่อนหน้านี้คือนั่นคือชงแบบ หวานๆมาแล้วนะครับแต่พอเอาเข้าจริงๆโอ้โหแบบต้องบอกว่าเข้มข้นมากแม้การเร่งแบบระดับ14 ปีเลยนะฮะจะเอาให้ได้เลยว่าอย่างนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับยังไงก็ขอบพระคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ